สำหรับผม นี่คือหนึ่งในสามทีมที่แข็งแกร่งที่สุด โปรตุเกส ฝรั่งเศส และอังกฤษ ใช่ เซอร์ไพรส์เกิดขึ้นได้ แต่เมื่อพิจารณาถึงคุณภาพและปริมาณ ผมคิดว่าโปรตุเกสไปที่นั่นเพื่อเป็นแชมป์ ผมไม่ได้จะมาด้อยค่าทีมรุ่นก่อนๆที่เรามีหรอกนะ แต่ในแง่ของขุมกำลังเชิงลึก และคุณภาพทีม พวกเราน่าจะดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา โปรตุเกสชุดนี้สามารถไปไกลถึงแชมป์ได้ ประเด็นคือความมั่นใจ ความเชื่อมั่นในตนเอง ว่าเอาชนะได้ทุกทีม ผมไม่อยากจะบอกว่าโปรตุเกสเป็นทีมที่ดีที่สุด แต่สเปน ฝรั่งเศส อังกฤษ และเยอรมันต่างก็ใช่ว่าจะเหนือกว่าเสียทีเดียว ปัญหาหนักที่สุดสำหรับโค้ชคือจะเลือกใครลงสนาม เนื่องด้วยพวกเขามีถึง สอง สุดยอดแบ็คขวา สอง สุดยอดแบ็คซ้าย อีก สอง มิดฟิลด์ชั้นเลิศ ผมบอกไว้แค่ สอง คนน่ะนะ เพราะมันเป็นทีม ยี่สิบสาม คน จริงๆ แล้วมีมากกว่านั้น ถ้าจะมีทีมเซอร์ไพรส์ ผมคงเซอร์ไพรส์ไปด้วย ฝรั่งเศสกับเยอรมนีมักจะทำได้ดี โปรตุเกสและอังกฤษก็แกร่งกว่าที่เคยเป็นมา ผมไม่แน่ใจกับสเปน แต่ฟุตบอลที่พวกเขาเล่น ตลอดจนนักเตะล้วนมีคุณภาพระดับสูง อิตาลีหรือเบลเยียม อาจสร้างเซอร์ไพรส์ได้เช่นกัน และนี่คือคำทำนายทีมแชมป์ฟุตบอลยูโรจากนามู โชเซ่ มูรินโญ่ ที่บอกว่าทัพฝอยทอง โปรตุเกสมีดีไปถึงแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับ